สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชมตู้นะครับ ตู้ลำโพง ตู้ลำโพง ตู้กลางแหลมนะครับ wartech นะครับ ซีรีส์ 1229 นะครับ V2 นะครับ ชุดนี้ขายนะครับ มี 20 ใบครับ มี 20 ใบนะครับ เนี่ย สภาพตู้ก็โอเคครับ ดีๆ เลย มีแต่ฟิลเตอร์ตัวหนานี่ที่มันขาดไป แต่ว่าสั่งมาเปลี่ยนให้แล้วนะครับ สั่งมาเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่คือทางด้านหน้านะครับ ผู้ใดสนใจสิเหมาไปใช้งานนะครับ ราคาเดี๋ยวสอบถามมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้เลย หรือทัก Facebook นะครับ ที่โคกมงคลสตูดิโอนะครับ มาได้เลยนะครับ เอามาดูด้านหลัง ด้านหลังตู้ครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ wartech หรือบางคนเอิ้นอหย่างละ เวอร์เทค วอเทค อหย่างว่าเทคนะครับ ก็แล้วแต่ไปสิเอิ้นนะครับ เนี่ย ข้างในคือเป็นดอกนิกซอนนะครับ ข้างในตู้นี่ครับ สภาพบ่ได้ช้ำเลยครับ สภาพดีๆ อยู่นะครับ มี 20 ใบนะครับ สนใจสิเหมาไปหรือมาแบ่งก็ได้ <laughs> ด้านนี้ อันนี้ด้านขายนะครับ ตัวนี้วงปฐม ปฐมบันเทิงศิลป์ก็ใส่ตู้ชุดนี้แหละ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำนะครับ มีอย่างใส่เนี่ยล่ะ ตัวนี้ก็ชุดของผมไปใส่เองนะครับ ที่ไปนำแพรวพราวแสงทองก็เป็นเซตนี่แหละ เซตวอเทคคือกัน เป็นแบรนด์ที่นิยมในบ้านเฮาเลยครับ ในภาคอีสาน ภาคกลางก็เยอะนะครับ หลายๆ ภาค เป็นแบรนด์ดังในประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่สมัยเอนจิเนียร์ วอเทค จนมาเป็นวอเทคนี่แหละครับ ก็คือบริษัทเดียวกัน ด้านนี้ก็เป็นตู้ที่ใช้งานเองนะครับ <laughs> ตู้ที่ใช้งานเอง ที่เห็นหลายๆ นี่คือสองชุดนะครับ สองชุดที่แล้ว ปีที่แล้วเฮาก็มีชุดที่ไปนำเพชรลำเพลินกับของพี่หนึ่งรุ่งทิวาอำนวยสินนะครับ อันนี้ตู้ทั้งสองชุด ด้านนี้ก็เป็นตู้ลูกค้าสั่งไว้นะครับ กำลังประกอบใส่ดอก อุปกรณ์ต่างๆก็มีนะครับ นี่มิกดิจิตอลก็มีสองตัว มีนี่ครับ ซาวคราฟ SI Fashion ตัวล่างเลยเป็น QU 32 2M อันนี้ลงเฟซบุ๊กไปก็คนถามมาหลายแล้วครับ <laughs> ขายไปยกเซตแร็คทั้งแร็คเลยนะครับ XR 12 UI 16 นี่ไมค์ชัวร์ของแท้ก็มีนะครับ ไมค์ชัวร์สอบถามราคามาได้ อันนี้ก็ไดแรก PA 2 นะครับ ราคาพิเศษ สนใจสอบถามเข้ามาได้ อยากให้หาหยังให้ก็บอกนะครับ เฮาขายเองบ่แม่นโจรครับ โจรก็หลายครับตัวนี้ <laughs> ซื้อขายในทางออนไลน์ก็ระวังนำเนี่ยนะครับ เนี่ย ใครสนใจเซตนี้ เดี๋ยวฟิลเตอร์ยังเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ผ้าฟิลเตอร์ สนใจซื้อของใหม่ก็สิราคาสูง <laughs> จะใบละ 30,000 กว่าอยู่นะครับ อันนี้เราขายอยู่สองต้นๆนะครับ สองต้นๆ ค่อยสอบถามราคามา ถ้าเอาหมดทั้งหมดก็จั่งว่ากันอีกทีนะครับ สินค้าต่างๆ ของกำลังเข้ามาเรื่อยๆครับ ของกำลังเข้ามาเรื่อยๆ ให้มันคร่าวๆไปก่อน อันนี้ นี่ KBL ตัวนี้ก็ในตำนานเลยครับ สมๆเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆ ก็ได้มีพวกตู้ลำโพงอยู่โซนทางพุ้นนะครับ เฮ็ดขายเดี๋ยวให้มันสมบูรณ์แบบก่อน ตอนนี้กำลังจัดโกดังใหม่ กำลังอันนี้ใหม่นะครับ คือนะครับหลายแท้ ติดแต่นะครับ นะครับ แบบตู้ wartech นะครับ ใครสนใจมี 20 ใบนะครับ สายลำโพงมีให้เลยนะครับ สายลำโพงมีให้ มีชุดแขวน ชุดแขวนนำครับ สายลำโพงมีให้ ครบ เปิดดัง ดังเช็คทั้งหมดแล้วครับ เช็คทั้งหมดแล้ว เสียงดังนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อ ใกล้ฮอดแสนละ <laughs> ใกล้ฮอดแสนซับแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆครับ